ฌอนกำลังจะวาด พระพิฆเนศปางประทานพร ปางแห่งความสำเร็จนะครับ ปางนี้นะ
อืม
ให้คุณครูน้อง
นะ
โอเค ฌอนเลือกรูปนี้ ฌอนเลือกปางนี้แหละ เริ่ม
เริ่มจากโค้งหน้าก่อน โค้งหน้าจะกลมๆหน่อย หน้ากลมๆ เบอร์ตรงนี้ ไม่พูดด้วย
สวยเนอะ
อุ๊ยตาใสมาก
สวยอ่ะ
ใสมากใช่ไหม
สวยมาก สวยมากเลยอ่ะ
นี่ ใสมากใสมากใสมากใส
สวยมาก สวยมากเลยอ่ะ คุณครูปลื้มแน่ๆเลย
บอกว่าสไตล์ของเราไม่สไตล์ของมัน
อ๋อ สไตล์ของเรา สไตล์ของใคร
สไตล์
สไตล์ของมัน
สไตล์ของเรา แต่สไตล์ของมันแหละเราไม่เอา
อืม อ๋อ เอาเขาโครงเข้ามา นี่เป็นสไตล์ของคุณฌอน
สไตล์ของคุณช้อนก็คือข้อมือโขน
อ๋อ
ใส่เข้าไป
อืม
แบบง่ายๆ
อืม
ดอกนกใส่ไม่ แบบนี้ แบบนี้ได้ไหม
อือฮึ
และนิสิตของสาขาวิชาที่เพิ่มมากขึ้น แสดงให้เห็นความพร้อมด้านการเรียนการสอนและการวิจัยในแขนงวิชาภาษาและวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่กว้างและครอบคลุมด้านภาษา และช่วงท้ายทศวรรษชีวประวัติและผลงานทางวิชาการของอาจารย์อาวุโสทั้งสามท่าน และกิจกรรมสำคัญของสาขาวิชา และการนำเสนอบทความวิชาการของเหล่าบรรดาคณาจารย์และนิสิตพลเอกยุทธนาแย้มพันธ์ พระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระ
เป็นคำทับศัพท์นะครับไฟก็ไฟเออร์เนี่ยนะครับซึ่งศูนย์บัญชาการป้องกันและ
ได้ในบางแห่งค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศ
หลวงพี่ช้าง เพราะว่าหมอเขาจะนัด แล้วก็ใครสอบเข้าเอง พาไปไปพักที่บ้านเลย มีจุ๊บจิ๊บคนเดียวเลยที่ยังมันไม่ดี ตอนเลยเลยไปนี่วิ่งเข้าเตาแพทย์นี่
มีผู้ใดอยู่เลยนี่นะ
อืมใช่บัลลังก์
พอเลยสุราษฎร์แล้วก็มา
ที่นั่งอืม
ห่างเลยนะ
ไปเทิร์นรถ
<laughs> บ่โอ้ยเว้ย
นั่นมันตรงอย่างเดียวมืดอย่างเดียว
เอา บ่อยู่ชัยภูมิ ชัยภูมิเออ
เลนสี่เลน เข้า กระบี่ กระบี่ก็ไปตรังอะไร
บ่
ส่วนมากรถโดยสารอะไรรถประจำทางเขาวิ่งเส้นนี้
อ๋อ เอาไปหัวหิน
พรุ่งนี้
โอเค
ครับ วันที่สิบ ผมสิบเอ่อสิบเจ็ดกับ